ดูดู นี่แหละที่เราอยากได้เธอ เพื่อนๆจ๋านี่แหละที่เราอยากจะได้จ้า เนื้อเด้งๆ เอาไปแค่นี้ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ ดูดิ เห็ดเยอะแยะเลยอ่ะ แต่ว่าเหมือนจะแห้งตาย เอาดอกที่ พอได้ไปดีกว่าทิ้ง ดูแล้วเขาไม่น่ารอด เพราะดูฝนตกดิ ฝนตกแบบไม่ถึงพื้นนะจ๊ะ อืมเอาไปด้วย ฝนตกไม่ถึงพื้น อย่างในนี้หลายดอกอย่ะ เนี่ยจากเพื่อนๆได้ ตรงนี้จะได้หลายดอกอยู่ แค่นี้พอ ก็ตรงนี้อีกหน่อย ไม่ได้เลยจ้ะ ดูแล้วเขาไม่น่าโตแล้ว <laughs> แห้งหมดเลย เสียดายจังเลย นี่ ได้ตรงนี้จ้ะ เพื่อนดูตรงนี้นี่ พอได้ ก้านอวบอยู่ น่าเสียดายจังเลย แต่เก็บจ้ะ เราเสียดาย มันอร่อยนะ เห็นไหม นี่จ้ะ อุ้ย ร่วงอีกแล้ว นี่จ้ะ กำแรงไม่ได้เดี๋ยวมันแตก นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ใช้ได้อยู่ อืม นี่ดอก ติดเอาไป เอาไปแค่นี้จ้ะ พอได้อยู่นะนี่ เก็บไปเก็บมาเกือบครึ่งโลเลย <laughs> เพื่อนๆตรงนี้มีเห็ดเลย <laughs> ดูดิ เขาจะแห้งตายแล้ว เราเอาเขาไปก่อนแล้วกันนะ ดูสีของเขาดิ สีจะไม่รอดแล้วจ้ะ <laughs> นี่ เห็ดแตรดำ ขาดน้ำ เขาเป็นแถวเลยเห็นปะ นะ เป็นแถวไปนู่นนะ เด็ดเอา รากเขาก็เหลือไว้นี่ มีนี่ไม่รู้ใช้ได้ปะเนี่ย เสียดายจังเลยมันเหี่ยวแล้ว เนี่ยดอกนี้โอเคอยู่ นอกนั้นดูเหี่ยวๆอ่ะเอื้อมเอาได้แค่นี้ ใช้ได้อยู่ โอ้ย เพื่อน อยากได้มากเลยแบบนี้จ้ะ นี่ นี่คือความสมบูรณ์ของเห็ดแตรดำนะคะ เพื่อนดูนะคะ วันนี้เราจะพยายามบรรจงนะ พอเขาแล้วเราเก็บภาพสั่นไหวมากเลยเราต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วย ตอนที่ช่วงที่เราจะกลับไทยนะ นี่จ้ะ อุ้ย ดีใจสุดๆเลยจ้ะไม่คิดเลยว่าเห็ดยังรอให้เก็บอยู่ นี่จ้ะ ทุกคน ไม่คิดเลย มาจ้ะเพื่อนๆนี่ เจอเปื่อยก็เยอะจ้ะ รอยเก็บก็เยอะ ถ้าเขาไม่เก็บนี่เราจะเก็บไม่ไหวแล้วนี่ นี่จ้ะ ดิ โอ้ยเพื่อนๆบานแล้วก็มีเสียด้วยดูดิบานขนาดนี้เลย เพื่อนดู ดูเลย เยอะมากเลย นี่ นี่จ้ะ ดู ดูเลยจ้ะโอ้ยมัน มันแก่จนแตกเลยจ้ะ เสียดายจังเลยอะเพื่อนๆนี่เขาแก่จนแตกเลยจ้ะ มันดูดิ นี่ถ้าเรามาช้าอีกหน่อยนี่ไม่ได้ถ้าเรามาช้านี่ไม่ได้เลยนะนี่ ดูดิเก็บไม่ถูกเลยจ้ะเอาอันไหนก่อนดี อย่าบอกนะว่าตรงนี้รอเราอะ โอ้ยเพื่อนๆดูดิ ดูดอกนี้สิ งอจนมุดมุดจนงอเลยจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย